สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกาฬสินธุ์อินอิตาลีจ้า กะหลังจากที่ห่างหายกันไปกะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้าเนาะสาวกาฬสินธุ์ก็กลับมาและจ้า มื้อนี้มาสิพาพี่น้อง ไปตลาดนัดอีกแล้วจ้า เดี๋ยวมื้อนี้อาจสิพาไปเบิ่งโซนของเสื้อผ้าเนาะจ้าเนาะเฮาสิไปเบิ่งว่า อ่าเสื้อผ้าตลาดนัดอยู่นี้ กับตลาดนัดบ้านเฮาเนาะจ้ะมันต่างกันบ่เนาะจ้าเนาะเสื้อผ้ารองเท้าอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้า เราไปเบิ่งไอ้ของที่เขาเจ้าเอามาไล่ล้างสต็อกไหมจ้า ถ้าเลือกดีๆได้ของอ่าที่ว่า มีราคาแล้วจ้ะพี่น้องอ่าถ้าเลือกดีเฮาก็สิได้เป็นของที่ว่ามียี่ห้อแน่จังซี่เนาะจ้าเนาะเอาละจ้า เดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่ตลาดนัดเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเจอกันจ้าจ้าเฮาก็ได้มาถึงตลาดนัดกันแล้วเนาะจ้า คนบ่ค่อยมีพี่น้องหรือว่าสาวกาฬสินธุ์มาเช้าไปหรือว่าจังได ก็บ่แน่ใจคือกัน นี่จ้ะผักผลไม้แถวนี้สาวกาฬสินธุ์เคยพาพี่น้องมาย่างเบิ่งแล้วเนาะจ้ะโซนฝั่งนี้เนาะ นี่จ้ะฝั่งนี้ก็สิเป็นอ่า เสื้อผ้าชุดนอนเนาะจ้ะปิจามาเนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ของตลาดนัดก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะแต่คุณภาพก็โอเคจ้าสำหรับคนที่ชอบของตามตลาดนัดเนาะสาวกาฬสินธุ์เองก็เป็นคนหนึ่งแหละจ้ะพี่น้องจ้ะที่ชอบ เอ่อมาซื้อของตลาดนัดเนาะจ้ะเนาะ ราคาก็บ่แพงแล้วก็ถ้าเราเลือกดีเราก็สิได้ของที่มีคุณภาพคือกันเนาะจ้ะ อืมมื้อนี้เป็นแปลกๆพี่น้องรู้สึกว่า ร้านค้าหรือว่าแผงขายของ ขึ้นหน่อยๆปกติแถวนี้เนี่ยมองว่างๆนี่ปกติจะมีอ่าเป็นร้านผลไม้เนาะจ้ะเนาะร้านใหญ่อยู่ นี่จ้ะเดี๋ยวมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์เจ้าพี่น้องเข้าไปโซนนี้จ้ะ เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะจ้ะเนาะข้างในนี่จ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเหมือนกันจ้ะแล้วก็ข้างหน้าพุ่น อ่าจะเป็นขายผัก แล้วก็ เป็นขายปลาเนาะจ้ะ อันนี้เป็นชุดชั้นใน เป็นชุดชั้นในสตรีเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นขายผักผลไม้ส่วนมาก อ่ากสิผักผลไม้แล้วจ้ะเป็นเป็นส่วนมากเนาะ นี่บักเขือเขือยังผู้สาวกสินก็บ่ฮู้จักคือกันจ้ะ ผักชีลาวจ้ะผุนเป็นมัดๆเลย โอ้สาวกาฬสินธุ์ว่าสิซื้อโอลีฟจังน้อยพี่น้อง นี่จ้ะสาวกาฬสินธุ์มัก มันแซ่บ
Va bene. Eh, allora tre e cinquanta.
นี่จ้ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ สาวกาฬสินธุ์เคยซื้อไปกินแล้วมักก็เลยสิซื้ออีกจ้ะ น้ำห่างสาวกาฬสินธุ์ว่าบ่แซ่บทออ่าของตลาดนัดเนาะจ้ะเนาะ สีสันสวยงามพี่น้องจ้ะโอลีฟโอลีเว
Sì. Due. Grazie mille, buona giornata.
ผู้เฒ่ามายืนข้างหลังสาวกาฬสินธุ์เพิ่นมาเบิ่งมัน <laughs> ว่าสาวกาฬสินธุ์ถ่ายอีหยังเนาะจ้ะ
Meschilo, to. Ecco qua. Vedo che hai una borsa spettacolare, grazie, ne approfitto.
อันนี้ก็เป็นปลาเนาะจ้ะ เป็นโอลีฟ Buongiorno.
Buongiorno.
Mi dai un etto di quello, per favore? Sì, grazie.
Ti faccio un euro?
Sì, grazie.
Caro mio Andrea. Ti sei divertito domenica, eh? Eh.
Grazie mille.
Grazie. Ciao.
Ciao. ไปจ้ะได้แล้วนะจ๊ะเนาะโอลีฟของเฮา ไปกันต่อจ้า เสียงอาจสิบ่ค่อยได้ยินนะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ สาวกสินเว้ารู้สึกว่าเสียงคอยอยู่จ้ะพยายามสิอ่าเว้าให้ดังๆแล้วจ้ะ ในตลาดนัดคนกับพูดเสียงดังเนาะสาวกสินก็สิพยายามเว้าให้ดังก็เสียงก็เจ้าก็แล้วกันจ้ะ อ่าเดี๋ยวสาวกสินหาเบิ่งของอัน ฟังนี่ก่อนจ้ะ อันละ หนึ่งบาทเลย หนึ่งยูโร อีหยังล่ะสิสาวกสินนำหาอยู่ก็ บ่มีพี่น้องสาวกสินจำบ่ได้ว่ามื้อนั้นสาวกสินซื้ออยู่ร้านใดเนาะจ้ะ นี่เสื้อผ้า เห็นบ่จ้ะอันละบาทอันเย็นอันเย็นหนึ่งยูโรบาทเท่ากับเดี๋ยวนี้ก็สามสิบห้าบาทกว่าๆนี่ล่ะจ้ะนี่จ้ะ ฝั่งนี้เป็นผักผลไม้เนาะจ้ะ อันนี้เป็น ผ้าม่านบ่เนาะเป็นพรม เป็นผ้าม่าน จ้ะราคาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาไปคูณกับอัน หนึ่งยูโรต่อตอนนี้สามสิบห้ากว่าๆเนาะจ้ะไปคูณกับเบิ่งว่าถ้าเป็นเงินไทยสิจักบาทเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ โอ้เข่งละบาท โอ้ยที่ขาดผมก็ตะหักแต่พี่น้อง นี่ของสวยๆงามๆที่คาดผมน่ารักน่ารัก นี่จะราคาหนึ่งยูโร นี่เห็นป่ะจ้ะ นี่จ้ะตลาดนัดก็บ่ต่างกันกับบ้านเฮาดอกจ้ะพี่น้องจ้ะตลาดกสินว่าเนาะก็ มีของอ่าขายคือกันนะจ้ะ เอาละจ้ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอ่า ข้างหน้าจ้ะว่ามีหยังเนาะไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะและโซนนี้เนาะจ้ะในซอยนี้ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นอ่านี่จ้ะสองฝั่งทางเลยเนาะ นี่จ้ะเป็นร้านรองเท้า นี่จ้ะร้านขายเสื้อผ้าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สวยๆงามๆเอากางเกงตัวนี้คือสวยแต่พี่น้องสีก็สวย เป็นเลกกิ้งเนาะจ้ะเป็นยีนเลกกิ้งเนาะ มาเบิ่งไว้อหย่างแน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าก็จะมีอย่างแน่ในซอยนี้เนาะ นี่เป็นเสื้อผ้า รองเท้า นี่จ้ะราคาเห็นบ่ นี่ราคาก็ ถูกๆพี่น้องจ้าห้าบาทสิบบาทนี่จ้า นี่เห็นบ่คู่ละห้ายูโรพี่น้อง นี่สวยๆถูกๆเลยจ้าเห็นบ่ นี่เอา รองเท้าแตะขึ้นน่ารักแต่พี่น้องมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแห้ง อันนี้ผ้าพันคอ คุณ เห็นบ่จ้าผ้าพันคอสวยๆพี่น้องหอยลอยรถคุณหอยอยู่เทิงๆคุณ นี่เบิ่งราคาบัดตอนนี้ นี่ราคาสามบาทได้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เอา นี่อันนี้ของเด็กน้อย บาทหนึ่ง มีหมวก เห็นบ่พี่น้องราคาแค่บาทเดียวเองนะจ๊ะเห็นบ่ อันนี้พอเป็นกองนี่เป็นผ้าพันคอเนาะจ๊ะ นี่เห็นบ่ ไปจ้าไปกันต่อจ้า อันนี้ ร้านนี้นะที่เป็นร้านของอิตาลีจ้าที่ราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะจ้าเนาะ นี่จะเป็นไหมพรมจ้าเสื้อไหมพรมราคานี่จะห้ายูโร นี่
Figlio, ieri l'ha chiamato.
เบื้องร้านนี้พี่น้องทุกอย่างห้าบาทเห็นบ่สามบาทก็มีนี่ คนมาหุ่มร้านนี้หลายหลายพี่น้องเพราะมันราคาถือเห็นบ่หุ่นกางเกงยีนสวยๆกระโปรง นี่อุ้ยกางเกงยีนตัวนี้สวยพี่น้องเห็นบ่นี่สาวกสินจออันจอกล้องไว้ นี่ เออน่าสนใจพี่น้องแค่ห้าบาทเองจ้า ฟังนี่จะเป็นร้านเกี่ยวกับเคสโทรศัพท์นะจ๊ะเนาะอุปกรณ์เกี่ยวกับมือถือเนาะจ้ะ นี่ นี่จะอุปกรณ์ต่างๆเนาะ นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้องกางเกงยีนสวยๆ นี่เห็นบ่ห้าบาทพี่น้อง เอาสิบ่ได้เสียเงินห้าบาทให้กางเกงยีนแต่บ่พี่น้องคือต่างหากแต่เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ขอเบิ่งกางเกงตัวนี้ก่อนเด้อจ้ะ เออ สวยดีพี่น้องเห็นบ่ถึกๆเท่านั้นเลยจ้ะ ห้าบาทกางเกงยีน บ้านเฮาจักบาทล่ะ อันนี้สิเป็นเห็นบ่จ้ะเป็นแจ็คเก็ตเนาะนี่คือจังตัวอยู่หุ่นนี่จ้ะเห็นบ่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ นี่เห็นบ่อยู่ในหุ่นก็ห้าบาทเห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นไหมเป็นเสื้อคลุมเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นรองเท้าอันนี้อาจจะเป็นร้านของอิตาลีจ้าเบิ่งจากราคาได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเป็นร้านแขกก็สิอีกราคาหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อแขนยาวจ้ะร้านนี้ก็ร้านแขกเนาะจ้ะเป็น อ่าของหน้าหนาวเนาะจ้ะเสื้อผ้าหน้าหนาวเป็นแขนยาวจ้ะ ถือว่าใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะตลาดนัดนี่เนาะจ้ะเนาะมีทุกอย่างเนาะก็ถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่เนาะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเห็นไหมพี่น้องนี่ร้านขายกระเป๋าเนาะจ้ะอ่าเดี๋ยวเห็นบ่ เห็นบ่โอ้ยร้านนี้ก็จะสามารถจ่ายด้วยแบงค์เอ่อจ่ายด้วยบัตรได้เนาะจ้ะเห็นบ่ นี่ติดป้ายไว้เลยว่าสามารถจ่ายบัตรได้ นี่อ่ะนี่สาวกสินมักร้านนี่เห็นบ่คนสิมาซื้อหลายเพราะว่าเขาเอาของที่ว่าล้างสต็อกหรือว่าใดนี่จ้ะมามาเล่ขายแบบนี้เนาะจ้ะเป็นกองคันผู้ใดตาดีก็ได้ของดีไปเนาะจ้ะเห็นบ่ นี่ คันอันถ้าพี่น้องเลือกดีๆก็สิได้ของราคาถูกก็สิได้ของดีไปเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะนี่โซนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกเอ่อเส้นหนึ่งเนาะจ้ะตรงที่ว่าทางกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะจ้า ไปจ้านี่กลับบ้านกันจ้าพี่น้องจ้า กัดซื้อของได้ตามที่เฮาต้องการแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านกันจ้า นี่จ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังจ้าพี่น้องจ้ากับพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดนัดอีกตามเคยเนาะจ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิ อ่าพาเบิ่งแบบอ่าละเอียดสักนิดนึงเนาะจ้าเพราะว่าเฮามีเวลามานำกันเนาะจ้า
Sei morbida.
จะทางกลับบ้านเราเนาะจ้าเนาะ เอาละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าก็สิประมาณนี้เนาะจ้าเนาะก็เอ่อหวังว่าพี่น้องสิมักคลิปแบบนี้เนาะจ้ากับพาพี่น้องมาตลาดนัดนี่ละจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อหน้าเนาะจ้าสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังหรือว่าไปไสเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะมารอติดตามกันจ้าแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าสำหรับเอ่อพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมสาวกาฬสินธุ์เนาะจ้าเนาะ อ่าจังใดก็ขอบคุณมากๆอยู่นำกันไปโดนๆนะจ้าพี่น้องจ้าอ่าช่วงนี้คันมีเวลาก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ ห่างหายไปเป็นอาทิตย์แล้วจ้าพี่น้องจ้าเพิ่งสิได้มาเฮ็ดคลิปอีกเนาะจ้า อ่าจังใดก็ขอขอบคุณนะจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้จ้าเฮาก็สิลากันไปเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า